สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ครับ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ครับไป สำรวจนะครับ กับธรรมชาติที่อยู่ทางด้านในนะครับ ซึ่งก็ ไม่รู้ว่าจะได้เจออะไรบ้างนะครับ สิ่งที่แปลกๆใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ว่า บรรยากาศของด้านในนั้นมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้และก็หินผานะครับ เดี๋ยวไป ดูกันครับ ครับเราก็จะมี ผาสีแดงนะครับ เป็นตัวพา นำไปสู่จุดเป้าหมายนะครับ ครับนี่จะเห็นได้ว่ามีความสวยสด ธรรมชาตินะครับ เกาะตามหินเต็มเลยครับนะฮะ ก็คือ เขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้นะเรียกมอสเรียกอะไรบ้าง แต่ว่าสวยมากฮะ ครับนี่คือความสวยงามของธรรมชาติครับ ไม่ว่าจะเป็น หินผานะครับ ตลอดถึงต้นไม้ต่างๆนะครับที่อยู่ณบริเวณณจุดนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าครับมีถัง น้ำครับเนี่ยแสดงว่ามี คนเคยมาอยู่มาใส่ อันนี้ก็จะเป็นการหลอดเขาทำ โอ้โห
เราทำนะครับ ที่เคยไปนก
ครับก็ขึ้นมาบรรจบ เส้นทางที่จะไปผาแดงเก่านะครับ เห็ด
เห็ดผึ้งครับ
มันเป็นความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะ ก็มีเห็ดหลายอย่างนะ ทั้งกินได้ทั้งกินไม่ได้
เดี๋ยวให้ที่เห็ดหนังวัวเนาะ เห็ดแต่เรื่องยัง กินเลย ไม่กินบ่ ไม่กินเนี่ย
ครับตอนนี้ก็มาที่ บาท พระโมคคัลลานะอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือมหัศจรรย์นะครับคือ ฐานตั้งนิดเดียวเองครับ นี่ครับเนี่ยถ้าดูถ้าดูมุมนี้จะนิดเดียวเองนี่ฮะ เนี่ยถ้าดูมุมนี้ติดนิดเดียวนะฮะ
เอา เออวันนั้น
ครับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับเดี๋ยวเรา จะอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นมิ่งมงคล ที่สังฆสถานลานผ้าแดงนะครับหรือว่าลานผูกผ้าแดง ครับ นี่ครับจะเห็นได้ว่านะครับบริเวณ รอบๆนะครับ ก็คือเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติมากๆสวยสดงดงามนะครับสำหรับ คนที่ชอบเดินแบบชม <coughs> ชมธรรมชาตินะครับ คือระบบนิเวศก็ดีมากเลยครับ
หาตัวได้
นี่คือสภาพของหินครับ คือ หินแต่ละก้อนนะครับ ก็จะมีมอสเกาะเต็มเขียวเลยครับ แล้วก็หินแต่ละก้อนก็จะมีคุณลักษณะที่แปลกแตกต่างกันออกไหมนะครับ อันนี้รอยอะไรเอ่ย
เตาจริงเลยเนี่ย
ฮะ
รอยเต่า
รอยเต่า
ถ้ารอยเดียวของเต่ามันช่วยแค่ เออ
ไปมันกว้างกว่านี้แล้ว
อืม
เอออันนี้มันจะหากินนะ
ไป ไปกว้างกว่านี้
ให้กินให้กิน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 
อืม
แต่น้อยเต้ามองกลางมันแปลนๆมันบ่
จากเด้อคือว่าเต้าหู
มันมันขวดผม
ก็
เขาเนี่ยตัวใหญ่ดี ให้กิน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  เขาใช้เขาใช้แกง
มึงไปคือจังห้อยหนูเนาะ
คนที่หนาเสีย
มันก็เดินมาบอกว่า ผมเหมือนบ่ได้ ตัวใหญ่เลย
ครับพอดีว่ามาเห็น อ่าอันนี้ครับบางที เพื่อนๆพี่อาจจะมองไม่ชัดนะครับ แต่ว่า ตรงนี้คือหัวนิ้วโป้งนะครับ นี่รอยเท้า หัวโป้งนี้คือ อ่า ลองลงมาครับโป้งชี้นางกลางก้อยเนี่ย แต่เป็นรอยเท้านะฮะ อ่าส่วนนี้เป็นส้นเนี่ย คือถ้ามองตรงนี้ถ้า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 ไม่เห็นจริงจะเหมือนนะแต่ว่านี่มันมัน ผ่านหน้าเลนไปมันอาจจะดูไม่ไม่ไม่ค่อยจะชัดเจน นี่ครับคือ ธรรมชาติเป็นแท่งต้องสวยเลยครับ
โอ้กำแพง เป็นเหมือนกำแพงเลย
สวยงามมากๆครับ
มันบันไดมันถึงแต่มันขึ้นถึงจะลำบาก
มันได้มันยาว
น้องหมู มันก้าวมันลำบากตรงนี้วะ
มันต้องเพียงนี้เพียงนี้
ตรงแถวนี้มั้งเนี่ย
พี่พี่หู พี่หูไม่จะหอพี่
นี่บ่ว่าสิตอบ
อ๋อ
บันไดมายาวอยู่กับสัน ร่างกายมันไม่ไหวไงมันทุก
ครับที่เห็นโขดหินอยู่ไกลๆนู้นนะครับอันนี้ก็คือ อ่าผานางคอย นะครับ ที่คราวที่แล้ว
ผมนี่เจอดีทุกอย่างเลยนะมาเนี่ยนะ
ได้เคยมาเที่ยวครั้งหนึ่งนะครับได้มา
ใครก็ไม่
ที่ป่าครั้งหนึ่งแล้วก็มานอนอยู่ตรงมานอนเล่นอยู่ตรงแอร์ที่ว่าเป็นพรม สีนะฮะตรงนั้นนะ
พูดถึงของเก่าก็ดูข้าวเนี่ย
ที่เป็นหญ้าแบบนี้นะเนี่ย
เวลา นี่แหละมาดูตัวอย่าง
ก็เป็นวิว ที่สวยสดงดงามมากเลยครับ
มันคล้ายๆ
ก็ที่เห็นอยู่ณจุดนี้นะครับ ที่อยู่ในจุดนี้อันนี้ก็คือบาบาทพระปัจเจกโพธิ์นะครับอันนี้ที่ที่เห็นอยู่นี่คือ
เหมือนหนังเสือครับ
อ่า อ่าใต้เท้านะครับใต้เท้าลักษณะเรียบ อ่าในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อ่าหลังเท้าอยู่ที่ด้านนี้ฮะ นี่นี่คือหลังเท้าอยู่ที่ด้านนี้ เป็นลักษณะแบบบาดตะแคง นะครับ คือถ้ามองนี่จะเห็นได้ชัดแล้วว่าจะเป็น อ่านิ้วเนี่ยฮะจะเป็นนิ้วเห็นนะ นี่ฮะนิ้ว ครับเพื่อนๆพี่ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ อ่าจุดที่เรียกว่าบาทพระปัจเจกโพธิ์นะครับซึ่ง ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าพระอาจารย์ท่านนะครับ ได้พามาชมนะครับ อันนี้ก็คือบาทพระปัจเจกโพธิ์อันนี้คือหลังเท้านะครับอันนี้คือด้านนี้จะเป็น ใต้เท้านะครับ อันนี้คือหลังเท้านะครับอันนี้คือนิ้ว ครับนี่คือ บาทพระปัจเจกโพธิ์นะครับส่วนทางด้านหลังผมนะครับเพื่อนๆพี่อาจจะได้เคยได้ได้ได้ชมแล้วก็คือผานั่งคอยอยู่ทางด้านล่าง นะครับซึ่งเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากๆนะครับอยู่ทางด้านหลัง ครับ
มันบ่ยอมไม่
มีทั้งหน้าผามีทั้งเหวลึกลงไปมองไปข้างล่างครับลึกมากเลยครับ อันนี้คือ อ่า ธรรมชาติของบนยอดเขาคิชฌกูฏที่ หลายแต่หลายท่านยังไม่เคยได้เห็น นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือกระดิ่งและก็ กระถางธูปก็เคยมี อ่าพระคุณเจ้าหรือว่ามีบรรดาท่านสาธุชนก็ได้ขึ้นมากราบสักการะกันแล้วก็มี นี่คือสิ่งที่สวยงามมากๆเลย นะครับ
ตั้งท่า เห็นเห็นท้องบ่ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมนึงมาละ
ครับที่เห็น ไกลๆอยู่นู้นนะครับที่เห็นไกลๆอยู่นู้นนี่ก็คืออ่าถ้ำแก้วสารพัดนึกนะครับนู้นนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนู้นเห็นโดดขึ้นมาเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่าสายล่อฟ้านะครับที่เป็นแบบช็อตชัดนู่นนะฮะ สารอ่าเพื่อนๆพี่ๆมองจากในนี้อาจจะไม่จะไม่ค่อยชัดเจนนะนะครับนู้นนะฮะ นู่นนะ นั่นคือยอดฉัตรสายล่อฟ้าครับ เป็นที่ตั้ง ถ้ำแก้วสารพัดนึกนะครับ ครับนี่คือภาพบรรยากาศ ครับสวยครับหิน ลายเรียงลายซับซ้อนกันเลยครับ สวยจริงๆครับบรรดาเพื่อนๆพี่ครับ
ถ้ากล้องมืออาชีพ
สวยมากๆเลยครับ
โอ้โหตายกันหมุนกล้อง หมุนกล้องตาอะไรก็หมด
เนี่ยครับหินบนยอดเขาคิชฌกูฏเป็นลักษณะนี้ครับมีลักษณะคล้ายๆเหมือนกับเหมือนเหมือนเกลือนะฮะเหมือนเกลือผสมกับ ปูนปลาสเตอร์นะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยดังนั้นนะครับ มันมันสามารถก่อนได้ง่าย ครับ
แดงแดงก็รุด
โอ้
ตอนมันเป็นการย้อนลงลงตัวไปไม่ได้
เนี่ยครับนี่คือตัวทากเกาะแล้วนะเนี่ย โอ้โหไม่ยอมปล่อยเลยโอ้โหแต่มันก็เป่งนั่นน่ะ นั่นน่ะเป่งนั่นน่ะ ใครเจอบ้างเนี่ย <laughs> ใครจะมีใครโดนบังบ้าง
การพูดก่อนมั้ย
ไม่โฟกัสแฮะ
ลองมาทำมาสักเม็ดเนี่ยลองดูเดี๋ยวลองชิม ลูกเทจานไทยนะสองลูกนะ
มีมี เออ
สุกแล้ว
เดี๋ยวการถ่ายก่อน
เหลืองๆนะ
หาหาอะไรวิธีงมได้
ไม่อาจารย์นี่แหละ
โอ้
อาจารย์ต้องรอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไม่
ครับนี่ครับหินก้อนนี้ครับที่ว่า เหมือนของผู้ชายครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะหมุนกล้องให้ดูนะฮะ
จานเนี่ยลังหมูหมูกัดลัง
ฮะ
หมูกัดลังตรงนู้น
หนู
หนูมันกัดลังทำรังลูกมัน มันก็จับก็ได้ก็ครับเดี๋ยวก็จับขึ้นทางนู้น
อ๋อ
เนี่ยที่เพิงเพิงเพิงผมผมเนี่ย
อืม
หนูมันกัดรังทำคลอดลูกมันไง
อืม
หนูกัดรังเป็นเปี้ยน